เจ็ด ขั้นตอนการเสนอขายผลิตภัณฑ์บัตรเดบิตกรุงไทยให้ถูกต้องตาม Master Sales Process ปี สองพันยี่สิบห้า โดยทั่วไปการเสนอขายผลิตภัณฑ์บัตรเดบิตจะแบ่งเป็น สาม ช่วง คือ หนึ่ง ก่อนการขาย สอง ระหว่างการขาย และ สาม หลังการขาย ซึ่งเราสามารถแยกกระบวนการทำงานได้เป็น เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การแนะนำตัว เมื่อมีลูกค้ามาใช้บริการ กล่าวทักทายด้วยความเป็นมิตร สอบถามความต้องการเบื้องต้นของลูกค้า เมื่อพบว่าลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์บัตรเดบิต ให้พนักงานแนะนำตนเอง แจ้งชื่อ นามสกุล เช่น สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนการนำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะ ดิฉันชื่อ เป็นผู้มีใบอนุญาตประกันวินาศภัย ประกันชีวิตเลขที่ พร้อมแสดงใบอนุญาตให้ลูกค้าเห็นโดยชัดเจน สอง การสอบถามความต้องการและคุณสมบัติของลูกค้า สอบถามวัตถุประสงค์การสมัครบัตรเพื่อตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น และระบุคุณสมบัติที่สำคัญ ทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้า เช่น ลูกค้าเพียงสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ต้องการออกบัตรใหม่หรือต้องการออกบัตรทดแทนใบเดิม การสอบถามวัตถุประสงค์และความต้องการของลูกค้าให้ใช้กับทุกจุด touch point ของสาขา เช่น ตั้งแต่จุดกดรับบัตรคิว ที่ลูกค้าเข้ามาสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์ กรณีลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ตอบคำถามลูกค้า โดยใช้ Product Catalog หรือ Sales Sheet ประกอบการอธิบาย กรณีลูกค้าต้องการสมัครผลิตภัณฑ์ ทั้งแบบเจาะจง และไม่เจาะจงผลิตภัณฑ์ ตามกระบวนการขายบัตรใบใหม่ พนักงานสามารถนำเสนอบัตรประเภทใดก่อนหลังก็ได้ แต่ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบทุกครั้งว่ามีบัตรเดบิตธรรมดาเป็นทางเลือกเสมอ โดยใช้ Product Catalog ใช้เปรียบเทียบผลิตภัณฑ์บัตรแต่ละประเภท เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของลูกค้าในเบื้องต้น อธิบายรายละเอียดใน sales sheet โดยให้เน้นสาระสำคัญและข้อควรระวัง การเสนอขายผลิตภัณฑ์ของธนาคารที่มีประกันภัยรวมอยู่ พนักงานต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบ พร้อมทั้งแจ้งชื่อบริษัทผู้รับประกันภัยด้วย กรณีลูกค้าต้องการออกบัตรทดแทน ให้สอบถามลูกค้าก่อนว่า ลูกค้าประสงค์ทำบัตรประเภทเดิม หรือต้องการเปลี่ยนประเภทบัตรหรือไม่ หากลูกค้าทำประเภทเดิม ให้ทบทวนข้อมูลผลิตภัณฑ์ สิทธิประโยชน์ และให้อธิบายข้อมูลผลิตภัณฑ์ตาม sales sheet โดยให้เน้นสาระสำคัญและข้อควรระวัง หากเปลี่ยนประเภทบัตร ให้ดำเนินการตามกระบวนการขายบัตรใบใหม่ และแจ้งรายละเอียดค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนบัตรให้ครบถ้วน กรณีบัตรถูกยึดที่เครื่อง เอ ที เอ็ม หรือ เอ ดี เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย และกรณีบัตรหมดอายุ จะไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมออกบัตรทดแทน ข้อสังเกต กรณีลูกค้าเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์เปิดบัญชีเงินฝากพื้นฐาน Basic Banking Account และได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้ารายปี และการออกบัตรใหม่ กรณีบัตรหมดอายุ ของบัตรเดบิตกรุงไทยคลาสสิก หรือบัตรเดบิตกรุงไทยมาสเตอร์การ์ด กรณีเป็นลูกค้ากลุ่มเปราะบาง ให้ใช้แนวทางการให้บริการตามที่ธนาคารกำหนด จากข้อมูลของคุณสมชายที่ได้จากการสอบถามเบื้องต้น พนักงานเลือกนำเสนอผลิตภัณฑ์บัตรเดบิตแบบมีประกัน และประเมินให้ลูกค้าอยู่ในกลุ่ม เอ สอง ซี ตามมาตรฐานในการปฏิบัติเพื่อนำเสนอขายผลิตภัณฑ์รายย่อยต่อลูกค้าเปราะบาง โดย เอ สอง คือต้องมีการอธิบายที่ชัดเจนตาม เอ หนึ่ง และอธิบายช้าๆ ชัดๆ และ สี่ ต้องมีผู้สอบทานความเข้าใจสำหรับลูกค้าที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี และไม่เคยมีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์นั้นมาก่อน สาม การนำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการลูกค้า ใช้ Product Catalog อธิบายข้อดีของผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า โดยต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบทุกครั้งว่ามีบัตรเดบิตธรรมดาเป็นทางเลือกเสมอ กรณีแสดง Product Catalog ผ่านแท็บเล็ต ต้องหันแท็บเล็ตให้ลูกค้าดู กรณีใช้ Product Catalog แบบ เอ สาม ต้องชี้ให้ลูกค้าดูด้วย อย่าลืมล็อกอินเข้าสู่ระบบ eSolution หรือเข้าสู่ระบบ เอ็ม ซี ทู กรณีใช้เว็บ ซี เอส อาร์ ใช้ sales sheet อธิบายรายละเอียดบัตรที่ลูกค้าสนใจ โดยให้เน้นสาระสำคัญและข้อควรระวัง ได้แก่ อัตราค่าธรรมเนียม วงเงินการใช้บัตร เงื่อนไขความคุ้มครอง บริษัทผู้รับประกัน สิทธิประโยชน์ ข้อควรระวัง และช่องทางการติดต่อ เน้นย้ำ พนักงานต้องเปิด sales sheet ให้ลูกค้าเห็นขณะอธิบาย กรณีใช้ sales sheet แบบกระดาษ พนักงานต้องอธิบายและยื่นให้ลูกค้าดูไปพร้อมกันด้วย กรณีเปิดผ่านแท็บเล็ต ต้องหันแท็บเล็ตให้ลูกค้าเห็นรายละเอียดอย่างชัดเจน สี่ ขั้นตอนการสมัครผลิตภัณฑ์ หลังจากลูกค้าตัดสินใจเลือกบัตรเดบิตที่ตรงกับความต้องการได้แล้ว จะเข้าสู่ขั้นตอนการสมัครผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้า ซึ่งพี่ๆ สามารถดำเนินการตามขั้นตอนบนเครื่อง eSolution ได้เลย ห้า การพิสูจน์ตัวตนลูกค้าเริ่มจากการให้ความยินยอม การให้ความยินยอมในการเก็บรวบรวม ใช้ และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล การให้ความยินยอมในการเก็บรวบรวม ใช้ และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อทำการพิสูจน์ตัวตน การเก็บภาพถ่ายใบหน้าลูกค้า กรอกข้อมูลทั่วไปของลูกค้า กรอกข้อมูลที่อยู่ และช่องทางการติดต่อของลูกค้า กรอกข้อมูล แฟตก้า หก ขั้นตอนการทำรายการ การตรวจสอบข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าถืออยู่ และเพิ่มข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่เลือกไว้ กรอกข้อมูลผลิตภัณฑ์ และตั้งรหัสผ่านคู่บัตร ระบุช่องทางการรับเอกสารใบรับรองสิทธิประกันภัย หลังจากกรอกข้อมูลการสมัครเรียบร้อย หันหน้าจอให้ลูกค้าตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล เน้นย้ำ ต้องหันหน้าจอให้ลูกค้าอ่าน กดรับทราบ และยืนยันข้อมูลด้วยตนเอง จากนั้นให้ลูกค้าลงลายมือชื่อ และยืนยันตัวตนเพื่อรับทราบข้อตกลงการสมัครบัตรด้วย โอ ที พี เจ็ด การส่งมอบเอกสาร ส่งมอบบัตรและเอกสารได้แก่ Sales Sheet Term and Condition และคู่มือกรณีบัตรมีประกันให้ลูกค้า ณ วันที่ลูกค้าสมัครบัตรเดบิต กรณีจัดส่งเอกสารช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้แจ้งลูกค้าทราบว่าส่งมอบทางช่องทางใด เช่น เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล กรณีลูกค้าไม่ต้องการรับเอกสาร ให้แจ้งว่าลูกค้าสามารถศึกษารายละเอียดได้จาก คิว อาร์ Code หลังบัตร สุดท้าย ยิ้มแย้มขอบคุณลูกค้าเป็นการปิดการขายด้วยความประทับใจ พี่ๆ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue หนึ่งร้อยเก้าสิบหก วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า